สู้กับศัตรูไปด้วยกัน หมากรุกมันต้องคิดอยากกินให้คิดได้ยังไง สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ดูหมากสลับนะครับ การเล่นเกมก็เหมือนกับหมากรุกถ้าเล่นหมากรุก ก็เหมือนกัน ในชีวิตของเรา ถ้าเราไม่คิด ชีวิตก็อาจจะ ท้าทายเราไปตัวเอง ถ้าเราฝึก ฉะนั้น ถ้าเรา อาจจะความสำเร็จได้ ก็ต้องเดินเขียนให้ดี ความเพียรของเป็นมากพอ ก็ แสดงว่า ไม่ใช่ ผมก็ไม่ได้ว่าเก่งนะครับ อยู่ที่เรา รู้จักหลักการฝึก มันออกกำลังกาย การไปจะย่อท้อง จากการเป็นคน ไม่แบบ ฝึก สะบัดไป เป็น สู้ที่ต่อเนื่อง ไม่ขาดเลย ที่ต่อเนื่องเลย สู้ทั้ง ครอบครัวทั้งหมด ตอนนี้หมด ก็ตี ไม่ตีก็หนีตีก็คอมโบก่อนเลย
Double kill.
แต่ว่า หายากทำไม ต้องสลิงได้ มีอะไรดี น้อยเขาเห็น บ้า เนาะนี่เราจะบางอย่างแล้วดูบ้าง ซื้อบ้าง มันก็แล้วแต่ มันเป็นตัวอย่าง เครื่องเปิดเครื่องเปิด แล้วก็ไปทำอะไรกัน เป็นลักษณะที่ดีด้วย ไม่ไหว ชื่อ วิเคราะห์ด้วย การฟังแบบรู้ที่เกิด แต่ว่าเขาต้องการกินของเขา ต้องการฆ่าเขา เขาต้องไปกินของเขา ถือว่าบรรลุแล้ว ต้องการกินของเขาถือว่าบรรลุแล้ว ว่า แคสเกมกันนะ สวัสดีท่านผู้ฟัง ไม่นึกใช่ไหมว่าผมจะมาพูดถึงตอนนี้ครึ่งคลิปแล้ว นะครับผมจะมาแชร์ ความสำเร็จ ด้านหนึ่งด้านใดของผม นะครับ อาจจะงงๆเนาะ เล่น RV แล้วมาแชร์ความสำเร็จได้ยังไง ผมก็ แค่อยากสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เพราะเกมนี้ผมเล่นเป็น MVP เล่นได้ MVP แล้วกันเนาะ เล่าอย่างนี้ก็คือ จากผมเล่น RV มาเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นตัวเซลฟิตนะ เพราะว่า ผมดูแล้วมัน ไม่ใช่แนวนะครับ แต่พอมีอินโนสุเกะเป็นเซลฟิตเนี่ยก็อยากฝึกเซลฟิตนะครับ แต่เล่นทีไรก็แพ้ทุกที นะ ผมก็เลย ลองดูว่าเซลฟิตมันมีความ จุดเด่นตรงไหนอะไรเงี้ยครับก็ไปฝึกกับบอท ฝึกจนชำนาญเลยอ๋อรู้ละ มัน ต่อสู้ได้ต่อเนื่องนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับเซลฟิต แต่สู้เพนไม่ได้เพนโจมตีแรงเห็นไหม มาแล้วค่ะเกมนี้ เพนเนี่ย ไม่ตายเลยนะ เล่นมา10ฆ่าไป15ตัวไม่ตายเลย แต่ผมเป็นคนเดียวที่ฆ่ามันได้ นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็อยากเล่าว่า มันก็โยง ผมจะเชื่อมโยงไปกับ การดำเนินชีวิตของเรานะครับมีคำกล่าวที่ว่า หมากรุกยังต้องคิดหมากชีวิตไม่คิดได้อย่างไรนะครับ การที่เราวางแผนชีวิต แล้วดำเนินชีวิตไปได้ดีเนี่ยมันก็เป็นถือว่าเป็นการ สิ่งดีที่เราวางแผนไว้ก่อนนะครับ แต่คนไม่วางแผนก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับก็ใช้ชีวิตไป เรื่อยๆครับ ก็เจออะไรก็ปรับตัวปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ หมายถึง เอาตัวรอดประมาณนั้น แต่หมากชีวิตเนี่ยมี ความสำคัญตรงที่ว่า เรารู้ก่อน เราดีก่อนเนาะ อย่างเช่นผมไปเรียนหลักสูตรแลนด์มาร์กมาเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อ ลดจุดบอดในตัวเองนะครับผมก็ไม่รู้หรอกจุดบอดคืออะไร มันจุดบอดมันคือสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ก็คือเราไม่รู้นั่นเอง นะครับ พอเราเจอจุดบอดของตัวเองแล้วจากการสัมมนานะครับ ผมก็เลยได้ปรับปรุงตัวมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ ใช้กับชีวิตมัน work ครับมัน work มัน work มันก็ work ในส่วนของผมเนาะแต่ว่า ผมก็อยากแบ่งปันแหละว่าถ้าใครไปเจอจุดบอดของตัวเองอาจจะ work เขาก็ได้มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการ ชื่นชมยินดีกับผู้อื่นที่เขาได้ดีอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ ภาษาธรรมะนะ แต่ผมได้สิ่งนั้นผมได้พลังจากสิ่งนั้น เหมือนการเปิด แสงสว่างให้เขาอะแสงสุดท้าย <laughs> ตอนนี้ พอผมโอเคกับตัวเองแล้ว แล้วก็คอมพีทกับผู้คน ปล่อยวาง แล้วก็มีความรักให้กับทุกคนได้ในแบบที่เขาเป็นและไม่ได้เป็นเนี่ย มีความรักแบบแยกแยะนะ <laughs> คือการยอมรับ ก็ฟังดูงงๆหน่อยเนาะเป็นภาษาของแลนด์มาร์ค ที่จริงก็คือรับได้ทุกอย่างเพื่อจะรักเขาใช่ไหมแต่ที่จริงเราต้องแยกแยะหน่อยว่า เขา ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราอยากให้เป็น แต่เขาเป็นในสิ่งที่เขาเป็น และเรารับได้อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นในการจัดการกับตัวเองเนี่ยผม ก็ตายเหมือนกันเนี่ยผมตาย นอนแอ่งแม้งเลยเห็นไหม <laughs> แต่สิ่งหนึ่งที่ ทำให้เราสู้ต่อได้ก็คือสถิติมันตัวเลขมันไม่โกหกก็คือ ผมคิว8ตาย3ก็แสดงว่าผมยัง advance กว่าคนอื่นอยู่ เพราะฉะนั้นผมต้องเป็นผู้นำในการต่อสู้ต่อไป นะถึงแม้จะนอนแอ่งแมงอยู่นี่นะ ผมจะซูมให้ดูได้ ซูมให้ดูนี่นอนแอ่งแมงเลยไหม เอาหายไปแล้ว ต่อ โมต่อ คราวนี้ถ้าผมเจออะไร ที่มันดีผมก็จะเก็บเกี่ยวแล้วก็เอาไปใช้ ถ้าดีแบ่งปันได้ก็จะแชร์ ไหนๆก็ดูจนจบคลิปเนาะประมาณ 21 นาที ยาวเลยนะครับผมก็จะแชร์แบ่งปัน นะนั่งเล่นเกมอาจจะงงๆหน่อยนะเอ๊ะ มา cast เกมแล้วก็ แบ่ง เรื่องอะไรวะอะไรนะผมก็อยากว่าเป็น อย่างนี้ดีกว่าก็คือเป็นหลักการของผมที่เอามาจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะเงินสี่ด้านครับ เงินสี่ด้านนี้อธิบายว่า แหล่งรายได้ของเงินเนี่ยมาจาก4ทางด้วยกัน นะครับ ESBI E ก็คือ employee ลูกจ้างเนาะต้องทำงานถึงจะได้เงินนะลูกจ้างเนี่ยหยุดงานไม่ได้เงินนะครับ S self employed ก็คือเป็น เจ้าของ ธุรกิจนะเจ้าของธุรกิจนะก็คือหยุดทำไม่ได้นะเราต้องคอยควบคุมธุรกิจ นะครับ self employed ควบคุมลูกจ้างนั่นเองนะครับถ้าลูกจ้าง ไม่ทำงานอู้ เราก็เหมือนว่าโดนกินค่าแรงไปฟรีๆนะครับ B คราวนี้เป็นฝั่งซ้ายก็คือ ES ใช่ไหม เขาเรียกว่า งานที่ต้องทำถึงจะมีรายได้หรือ active income นะครับ แล้วก็ ต่อมาเป็นอีก2ด้านก็คือ B นะ B ก็คือ business owner เราต้องเป็นเจ้าของกิจการนะครับเราถึงจะหยุดทำได้อย่างเช่นเจ้าของโรงพยาบาล นะครับ ก็เหมือนว่าเรามีรายได้ค่าตอบแทนให้คุณหมอ พยาบาล ได้ทำงานตามที่เขารัก แต่เราก็คอยควบคุมเรื่องการบริหารใช้จ่ายนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับต้องอยู่ตลอดนะครับเราไม่อยู่ก็มีรายได้ก็คือ เฮ้ยเกือบตาย <laughs> เราไม่อยู่ก็มีรายได้นะก็คือเหมือนอาจจะมีเราจ้างผู้จัดการมาคอยดูแลบอร์ดบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเป็น business owner นะเจ้าของกิจการ ขนาดใหญ่ ก็ประมาณเป็นเจ้าของแฟรนไชส์แล้วก็ให้ผู้จัดการมาดูแลนี่แหละประมาณนั้นนะครับ ทางสุดท้ายก็เป็นไอ้ทางที่4นะไม่ใช่ทางสุดท้ายทุกคนมีทางเลือกเสมอ ทางที่4ก็เป็น อะไรนะ I ไม่ใช่ I กับ M นะ นะโควิดแล้วI ก็คือ investor นักลงทุนนะครับ นักลงทุนเนี่ยผมตอนแรกก็ยังไม่ค่อยกระจ่างเท่าไหร่อ๋อเราต้องไปเล่นพนันหรือเปล่าไม่ใช่ครับ การลงทุนเนี่ย ก็คือลงทุนที่มีความมั่นคงนะครับ เป็นหุ้นที่มีความมั่นคง ไม่ใช่หุ้นแบบฉาบฉวย หุ้นปั่นเงี้ยไม่ได้นะครับเป็นการพนัน หุ้นที่ความมั่นคง ตราสารหนี้กองทุนอะไรต่างๆ ซึ่งผมอาจจะยังไม่สัมผัสลึกเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็พอจะรู้บ้างนะครับ แต่ผมก็มาเจอธุรกิจอันหนึ่งที่มัน ตอบโจทย์เลยว่ามันเป็นด้านไอแน่นอนนะครับ เป็นธุรกิจ ยุคใหม่ซึ่งเพิ่งเข้ามาภายใน 2-3 เดือนนี้เองนะครับ ที่ผมสนใจคือมันมีความน่าเชื่อถือ และเป็นตัวใหม่ที่ ไม่เคยมีมาก่อนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ จะอธิบายง่ายๆก็คือ พี่ชายผมเป็นนักธุรกิจนะฮะทำอสังหาริมทรัพย์ แล้ว เขาก็ได้ เปลี่ยนความคิดจากการที่ไม่สนใจพวกเรื่องคริปโตเหรียญอะไรนี้เลย คิดว่ามันเป็นเรื่องที่มีนายทุนมาปั่นนะครับ แล้วมันไม่มั่นคง ต่อมาก็รู้จักกับเพื่อน ของพี่นะครับ คือคุณโฉมคุณโฉมนี่เป็น ผู้นำด้านการผลิตขุดเหรียญกาล่านะครับ แล้วก็ได้รายได้ จนแบบคืนทุนไปแล้ว แล้วก็ได้เป็นเศรษฐีรายย่อมเลย ได้ประมาณวอลลุ่มก็ 10-20 ล้านนะครับ ถ้าเกิดเขาขายเร็วกว่านี้หน่อยเขาจะได้100 ล้าน <laughs> แต่เขายังไม่ทำ <laughs> ก็ คุณโฉมเนี่ยก็เป็นรู้จักกับคุณยอดนะครับ คุณยอดก็รู้จักกับคุณคาร์ลอส คาร์ลอสเนี่ยจะเป็นคนที่ นำธุรกิจสร้างธุรกิจดีกว่า เขาเป็นคนสเปนที่สร้างธุรกิจ ตัวใหม่ขึ้นมาที่มาจากเขาเนี่ย นะครับ ชื่อ MetFi เดี๋ยวรวบรัดแล้วเนาะ เวลาจะหมดละ MetFi เนี่ย เป็นธุรกิจแนวใหม่ก็คือการ ลงทุน กับUFT ขอโทษ <laughs> NFT Utility พูดผสมกันเลยเป็น UFT NFT Utility ก็คือคล้ายๆ NFT ที่เป็น Collection เหมือนกัน แต่ว่าคนละอย่างใช้งานคนละประเภทนะ เป็นตัวขุดเหรียญเป็นคนขุดเหรียญที่เป็น เหรียญ NFI นะผมยังใหม่อาจจะติดๆขัดๆหน่อยนะ แต่พอเข้าใจ NFI MFI เนี่ย ตอนนี้วอลลุ่มธุรกิจก็กำลังโตขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ 180,000 นะครับ แต่เขามี โรดแมพว่าจะให้ขึ้น สูงขึ้นหลักล้านเหมือนคล้ายๆกับ Bitcoin เลย ซึ่งตอนแรกเราฟัง Bitcoin เราอาจจะยังไม่เชื่อถือเนาะเพราะว่า มันใหม่มาก แต่นี้ครับก็ ใกล้จบแล้วผมก็จะแชร์ว่าแผนการตลาดมันโอเคเลยก็คือ นอกจากจะได้การขุดเหรียญแล้ว การ สะสม ทั้งทบต้นแล้วนะครับ ยังสามารถมีรายได้อย่างรวดเร็วในการ จากแผนการตลาดนะครับ ในการซื้อ NFT นะครับ ที่เป็นไอคอนรูป สัตว์ต่างๆนะครับ อันนี้นะครับผมเห็นไหมเป็น MVP นะครับ ก็หมดเวลาแล้วผมก็จะมาแชร์แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคน สนุกสนานกับการค้นหาความฝันของตัวเองต่อไปนะครับ บ๊ายบาย